สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งพลาสติก ปิดแผงจิ้งหรีดนะครับของ Ford Ranger ปี สองพันสิบห้า เนาะ ของเก่ามันพังไปหมดแล้ว <coughs> มาครับ เดี๋ยวมาติดกัน โอเค การติดตั้งนะครับ เราก็จะดึงหมุดตรงนี้ออกนะครับ แกะออก พอดีผมซื้อตัวใหม่มานะ ตัวเก่ามันเสียไปแล้วนะครับ ก็ดึงออกมา อันนี้มันหักออกมาได้เลยเนาะ นี่ครับ เราจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะ มันมีทั้งซ้ายและขวาครับ ผมซื้อมาเปลี่ยนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะ แต่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ เข้ารูปสวยงาม นี่ครับ ฝั่งนี้ผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน เรียบร้อย <coughs> สวยงามเข้ารูปนะครับ ประมาณนี้ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ